นิทานคลังปัญญาเล่มสอง ตอนที่หนึ่ง ผู้ทรงคุณธรรมต้านค้ำเภทภัย ในครั้งอดีต ขณะที่ทรงจินกง ขยายความผม ทรงจินกง แซ่จื้อเป็นโอรสแห่งเจ้าแคว้เจ้าครองแคว้นนาม ซ่งเอี้ยกง มีชีวิตอยู่ในช่วง ห้าร้อยสิบหก ปี ถึง สี่ร้อยหกสิบเก้า ปีก่อนคริสตศักราช อยู่ในตำแหน่งเป็นเจ้าของแคว้นอยู่นั้น บนฟากฟ้าปรากฏดวงดาวอิงฮั่ว ดวงดาวอังคาร ดวงดาวแห่งไฟ มีวิถีพุ่งชนมายังกลุ่มดาวซั่งสู กลุ่มดาวฤกษ์แมงปอ และดวงดาวประจำเมือง อันจะก่อให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงได้ ในตอนนั้นเอง เมิ่งจื้อนะผมขยายความผมเมิ่งจื้อคือมีชื่อจริงว่าหมอตี้เป็นนักวิจารณ์นะผมเป็นนักวิจารณ์นักติชม นอกจากนี้เมิ่งจื้อยังได้รับการยกล่องยกยกย่องนะผมว่าเป็นผู้นำความรู้ทางด้านตรรกะวิทยาเข้ามาใช้ในจีนเป็นคนแรกนะครับผมได้เข้าเฝ้ากษัตริย์จินกงนะผมเพื่อทูลถวายรายงานความว่าขณะนี้ดวงดาวซึ่งมีตำแหน่งอยู่ตรงกับแผ่นดินของแคว้นซงนั้นอาจถูกดาวอัปมงคลคือดาวอังคารพุ่งชนได้ขอพระองค์ได้โปรดขจัดปัดเป่าภัยร้ายในครั้งนี้ด้วยเถิด กษัตริย์จินกงเมื่อเอ่อทราบความแล้วจึงเรียนถามจือเหวยขุนนางฝ่ายดาราศาสตร์เข้าเฝ้าเพื่อสอบถามว่าควรจะรับมือกับสถานการณ์ร้ายๆแบบนี้ได้อย่างไร จินเหวยตอบว่าข้าแต่กษัตริย์ผู้เคารพพระองค์สามารถตั้งจิตอธิษฐานต่อฟ้าเพื่อขจัดปัดเป่าภัยพิบัติในครั้งนี้โดยโยกย้ายเคราะห์ภัยครั้งนี้ไปยังท่านอัครเสนาบดีแทนได้ กษัตริย์จินกงจึงกล่าวว่าอัครเสนาบดีคือขุนนางผู้ใหญ่ผู้จงรักภักดีต่อเราจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร จื้อเหวยจึงทูลว่าเช่นนั้นพระองค์ยังสามารถโยกย้ายเคราะห์ภัยครั้งนี้ไปสู่ปวงประชาแทนได้ กษัตริย์จินกงกล่าวว่าเกิดเป็นกษัตริย์ของปวงชนควรปกป้องคุ้มครองเหล่าปวงประชาจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร จิ้นเหวยจึงทูลอีกว่า ถ้าอย่างนั้นพระองค์สามารถโยกย้ายเคราะห์นี้ให้กับฤดูกาลได้ กษัตริย์จินกงจึงกล่าวต่ออีกว่า หากฤดูกาลไม่แปรผันไปตามธรรมชาติแล้ว จะก่อให้เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ประสบนิกรจะลำบากยากเข็ญยิ่งขึ้น หากทำเช่นนั้นตัวเราจะมีคุณสมบัติเป็นกษัตริย์ได้อย่างไร ในเวลานั้น จิ้นเหวยกราบบังคมทูลต่อความด้วยความเคารพว่า ข้าแต่กษัตริย์ผู้เคารพ สิ่งที่พระองค์ได้กล่าวมาทั้งสามคานั้นล้วนเป็นสัจจวาจาทั้งสิ้น สูงส่งด้วยคุณธรรมยิ่งนัก คุณธรรมเช่นนี้สามารถซาบซึ้งถึงฟ้าเบื้องบน อันจะทำให้ดาวอิงฮัวล่าถอยไปเอง และในคืนวันนั้น ดวงดาว ดาวอิงฮัวก็ได้เปลี่ยนวิถีถอยห่างออกไปอีกเก้าสิบลี้จริงๆ บทวิเคราะห์นะครับผม แสดงให้เห็นว่าฟ้ากับคนนั้นสามารถสื่อสัมผัสกัน สัมผัสถึงกันได้ ทว่าผู้คนในโลกใบนี้ก็ยากจะหลีกเลี่ยงเคราะห์ภัยที่จะมาถึงตัว แต่จะทำอย่างไรจึงพบกับความสุขหลีกเลี่ยงเพศภัย แปรเปลี่ยนเคราะห์ร้ายกลายเป็นมงคลได้ล่ะ หากสามารถบำเพ็ญตนจนบังเกิดซึ่งคุณธรรมบารมี ก่อเกิดเป็นศรัทธาอันสูงสุดก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงเพศภัยได้โดยปริยายนั่นเอง ขอบคุณมากนะครับผมตอนที่หนึ่งจบแล้วเดี๋ยวเราจะต่อตอนที่สองกันนะผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยแต่ผมถ้าเอ่ยพระนามนะครับผมในเรื่องของภาษาจีนอักขระไม่ถูกต้องกราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์เมตตาเสริมเติมปัญญากับตัวข้าพเจ้าและพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้งขอบพระคุณครับสวัสดีครับ